สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนงามเหลือนะครับมีภัยใกล้ตัวอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นจริงนะครับผมได้สัมภาษณ์ผู้เสียหายคนหนึ่งนะครับในรายการสถานีประชาชน น่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า2 เดือนละ นะ คือเขาอ้างว่า เขาเป็นผู้เสียหายเกี่ยวกับเรื่องของการส่งสินค้าพัสดุ นะคือมีคนเนี่ยส่ง สินค้ามาให้กับเขาทั้งๆที่เขาไม่ได้สั่ง แล้วมันเป็นสินค้าแบบว่าเก็บเงินปลายทาง นะฮะ แล้วตัวผู้เสียหายเองเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ซื้อของทางออนไลน์เนี่ยค่อนข้างบ่อย ก็เลยเข้าใจว่าเอ๊ะมันเป็นสินค้าที่เราสั่งไปไหม พอเขาส่งมาเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้ทันได้มีการตรวจสอบไปก่อน นะก็นึกไม่ออกว่าเป็นอะไร จ่ายไปก็เป็นหลักสิบนะฮะ ไม่เกิน100 บาทแต่ก็มีเหมือนกันนะครับที่ มีคนแจ้งมาว่าสินค้ามันก็เกินหลักร้อย แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่า ผู้เสียหายส่วนใหญ่ฮะบางทีเนี่ยเขาได้รับสินค้ามาแล้วเขาก็จ่ายเงินที่ว่าเก็บเงินปลายทางไปใช่ไหมพอเปิดมาอ้าว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะทำยังไงนะฮะก็เห็นว่ามันเป็นหลักสิบ เลยคิดว่าโอ้ไม่เป็นไร ไม่ต้องแจ้งกลับไปหรือยังไงก็ปล่อยผ่านไปเลยนี่ไม่ได้นะครับ และลองคิดดูฮะหากว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทำแบบนี้กับคนอื่นเยอะๆ หลักร้อยคนน่ะโอ้โหสบายนะสมมติว่า สินค้าชิ้นละ20 บาทนะ ใช่ไหมฮะก็เอา20 บาทคูณ100ไปเนี่ยนะ จำนวนเงินมันก็มหาศาลมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆส่งไปหลักพันเนี่ยเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ ผมคุยกับตำรวจแล้วนะครับว่าหากว่าคุณตกเป็นผู้เสียหายในกรณีแบบนี้แม้ว่าความเสียหายมันเป็นเพียงแค่หลัก10 บาทเนี่ย คุณสามารถแจ้งความได้ นะครับคุณแจ้งความได้เลย นะครับ ไม่ต้องกลัวแจ้งได้เลย แต่ทางที่ดีฮะทุกครั้งถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสในการที่จะเปิด สินค้าเนี่ยควรที่จะบันทึก คลิปวิดีโอเอาไว้ เปิดมาเลยเป็นหลักฐาน แล้วคุณก็นำหลักฐานนั้นแจ้งความกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งตอนนี้ก็เข้าไปแจ้งความได้ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com นะเป็นเว็บไซต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเพื่อความ คุ้มครองเงินในกระเป๋าของคุณเนาะ อย่าคิดว่าหลักสิบแล้วมันเล็กน้อย นะฮะ ถ้าเกิดรวมๆกันมันเยอะแจ้งความดีกว่านะครับ เช่นเคยฮะใครเป็นผู้เสียหายคุณรวมตัวกันมาได้นะครับที่รายการสถานีประชาชน ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์อยู่แล้วนะครับ 14:05 น.ผมเป็นนักจัดรายการเองด้วยก็อยากจะกระตุ้นเตือนสังคมเตือนภัย สังคมนะฮะแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับฝากเพื่อนๆแชร์หน่อย ไม่แชร์ไม่เป็นไร บอก คนใกล้ตัวเอาไว้บอกญาติพี่น้องคุณไว้ว่ามันมีภัยแบบนี้เกิดขึ้น นะครับขอบคุณมากครับ